สวัสดีครับ วันนี้จะมาพูดถึง สิบเอ็ด อำเภอของจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ มาดูกันว่าแต่ละอำเภอมีทั้งหมดกี่ตำบล ถ้าพร้อมแล้วมารับชมกันเลยครับ เขตที่หนึ่ง อำเภอเมืองฉะเชิงเทรา ประกอบไปด้วย สิบเก้า ตำบล ได้แก่ ตำบลหน้าเมือง ท่าไข่ บ้านใหม่ คลองนา บางตีนเป็ด บางไผ่ คลองจุกกระเชอ บางแก้ว บางขวัญ คลองนครเนื่องเขต วังตะเคียน โสธร บางพระ บางกะไห หนามแดง คลองเปรง คลองอุดมชลจร คลองหลวงแพ่ง และบางเตยครับ เขตที่สอง อำเภอบางคล้า ประกอบไปด้วย เก้า ตำบล ได้แก่ ตำบลบางคล้า บางสวน บางกระเจ็ด ปากน้ำ ท่าทองหลาง เสาชะโงก เสม็ดเหนือ เสม็ดใต้ และหัวไทรครับ เขตที่สาม อำเภอบางน้ำเปรี้ยว ประกอบไปด้วย สิบ ตำบล ได้แก่ ตำบลบางน้ำเปรี้ยว บางขนาก สิงโตทอง หมอนทอง บึงน้ำรัก ดอนเกาะกา โยธากา ดอนฉิมพี ศาลาแดง และโพงอากาศครับ เขตที่สี่ อำเภอบางปะกง ประกอบไปด้วย สิบสอง ตำบล ได้แก่ ตำบลบางปะกง ท่าสะอ้าน บางวัว บางสมัคร บางพึ่ง บางเกลือ สองคลอง หนองจอก พิมพา ท่าข้าม หอมศีล และเขาดิน เขตที่ห้า อำเภอบ้านโพ ประกอบไปด้วย สิบเจ็ด ตำบล ได้แก่ ตำบลบ้านโพ เกาะไร่ คลองขุด คลองบ้านโพ คลองประเวศ ดอนทราย เทพราช ท่าพลับ หนองตีนนก หนองบัว บางซ่อน บางกรูด แหลมประดู่ ลาดขวาง สนามจันทร์ สิบเอ็ดศอก และแสนภูดาษ เขตที่หก อำเภอพนมสารคาม ประกอบไปด้วย แปด ตำบล ได้แก่ ตำบลเกาะขนุน บ้านซ่อง พนมสารคาม เมืองเก่า หนองยาว ท่าถ่าน หนองแหน และเขาหินซ้อน เขตที่ เจ็ด อำเภอราชสาร ประกอบไปด้วย สาม ตำบล ได้แก่ ตำบลบางคา เมืองใหม่ และดงน้อยครับ เขตที่ แปด อำเภอสนามชัยเขต ประกอบไปด้วย สี่ ตำบล ได้แก่ คูยายหมี ท่ากระดาน ทุ่งพญา และลาดกระทิงครับ เขตที่ เก้า อำเภอแปลงยาว ประกอบไปด้วย สี่ ตำบล ได้แก่ ตำบลแปลงยาว วังเย็น หัวสำโรง และหนองไม้แก่น เขตที่ สิบ อำเภอท่าตะเกียบ ประกอบไปด้วย สอง ตำบล ได้แก่ ตำบลท่าตะเกียบ และคลองตะเกลาครับ และเขตสุดท้าย เขตที่ สิบเอ็ด อำเภอคลองเขื่อน ประกอบไปด้วย ห้า ตำบล ได้แก่ ตำบลบางเล่า คลองเขื่อน ก้อนแก้ว บางโลง และบางตลาดครับ หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของเรานะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชม แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ